ฝันเห็นงูดำ ฝันเห็นงูจงอางสีดำการฝันเห็นงูสีดำมีคำทำนายว่า เพื่อน หรือคนสนิทของคุณที่มีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันจะเริ่มทำตัวห่างเหินออกห่าง แต่คุณจะกำลังได้โชคจากคนผิวสองสีที่เป็นเพศตรงข้าม และเดินทางมาจากทางทิศเหนือ จะนำพาเงินและโชคลาภมาให้ ในช่วงนี้ความรักของคนที่มีคู่จะมีอุปสรรค มีเรื่องไม่เว้นแต่ละวัน มีเรื่องทำให้ต้องเสียใจเสียน้ำตา แต่สำหรับคนโสดคุณจะได้เข้าร่วมงานมงคล และพบคนที่ถูกใจภายในงาน เขาจะเข้ามาในรูปแบบของโคแก่กินหญ้าอ่อน คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่เคารพรัก ทำการแข่งขันใดก็สำเร็จตามเป้าหมาย แต่หากคุณกำลังตัดสินใจกู้เงิน คุณจะถูกโกงหรือเอารัดเอาเปรียบ เช่น ปล่อยดอกเบี้ยแพง หรือมีลูกเล่นบางอย่างทำให้คุณเสียทรัพย์มากกว่าได้ฝันเห็นงูจงอางสีดำเลขเด็ด สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด แปดสิบห้า